สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนประเทศไทยประเทศลาวมื้อนี้กี้สาวลาวมาอั่นลวกบงพี่น้อง ลวกบงแล้วก็สิตำเนาะ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำพี่น้อง เราสิไปตำเนาะ ลวกแล้วเราไปตำ ตำเส้นเล็ก ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วก็ ผงชูรสพี่น้อง ใส่มะเล่นมะเขือเนาะ มะเล่น บีบมะนาวลงไปพี่น้อง อืม น้ำมะขามเปียก เทลงไป ยวก อืม พี่น้อง ตำพี่น้อง พี่น้องตำเราก็เสร็จเรียบร้อยที่เรียบร้อยเนาะ เราก็ตำใส่ ใส่มะกะทินนำเนาะพี่น้อง แซ่บๆมาเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกๆท่านมากินน้ำกี้สลาวเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์และสั่นกระดิ่งนำพอให้กี้สลาวได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสบายดี